สวัสดีทุกๆคนนะจ้าวันนี้ก็จะพาทุกๆคน เก็บผลไม้จ้ะได้ออเดอร์สองถังเองจ้า สองถังก็ถังละห้าสิบยูโร ก็ ร้อยหนึ่งจ้ะร้อยหนึ่งก็เอ่อ ได้ละจ้ะสาม สามพันหกเนาะ ได้ออเดอร์แค่นี้จ้ะก็จะ ไปเก็บกันเลยจ้ะ มาถึงแล้วจ้ะตรงบ่อนดกไม่ทันเวียดนามจ้ะ เขามาจับจองแล้วเสียดายกัน เองก็เลย มาอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ
จากบ้านแชอจากแม่ที่รอคอยทางท่องคำว่าสู้อยู่ทุกก้าวย่างบนเส้นทางที่ยังยาวไกล มาอยู่ฟินแลนด์ดินแดนอันศรีวิไลคิดถึงหน้าแม่แล้วน้ำตาไหลลูกอยากกลับไปแช่ออ สาวแซวลบคำว่าท้อจากใจไม่รู้อีกนานเท่าไรจะได้กลับไปแซอ ลูกยังจำมัน ในวันจากน้ำตาไหลคลอสู้ทุกวันเพื่อฝันที่รอผู้สาวแซอลืมท้อจากใจ ถึงอยู่ต่างแดนแต่หัวใจไม่ลืมไทยแลนด์หากินอยู่ต่างแดนคิดถึงอ้อมแขนแม่นา หากลูกได้ดีจะกลับแชออคือคำสัญญา จะกลับมากอดแม่นานุนตักมารดาที่บ้านแชออ สาวแชออคิดถึงกลิ่นดินแม่นาที่โรยใส่หัวเพื่อบอกใจเตือนตัวไม่ให้ลืมถิ่นดินแดนแซออมาอยู่เมืองใหญ่คิดถึงแม่นาน้ำตาไหลคลอคิดเห็นหน้าแม่ที่เฝ้าคอยรอ ผู้สาวแซออเลยท้อไม่เป็น ถึงอยู่แดนไกล แต่หัวใจไม่ลืมไทยแลนด์หากินในต่างแดนคิดถึงอ้อมแขนแม่นา หากลูกได้ดีจะกลับแซออคือคำสัญญา จะกลับมากอดแม่นานุ่นตักมารดาที่บ้านแซออ จะกลับมากอดแม่นา นุนตักมารดา
รีบ ลืมบอก
ที่บ้านแซ
เสียดายเช่นจ้ะตรงนู้นน่ะที่เองไล่สดกันน่ะ
อ
หลายหลาย แป๊บเดียวแหละได้ถังหนึ่งแต่ เวียดนามอยู่ตรงนู้นจ้ะเขา เวียดนามจะเป็นอะไรที่แบบ เขาจะหวงป่ามากเลยจ้ะ ใครมาเก็บไก่เขานี่เขาจะ ไม่ได้เลย มีขวนอยู่จ้ะ แต่ลูกหวาน ปลากระเปียกจ้ะ มองเห็นไหม แต่ปั๊บกล้องใหม่ก่อน เดือนลงเออ เห็นนะ มองมองไม่เห็นมันไกล ตักอย่างนี้จ้ะ ถ้าเป็นคนไทยเขาก็เอาข่าตี มันจะได้เลี้ยวกลัวแต่ลูกมัน ไอ เขาว่าลูกมันเละ ไม่รู้นะอ๋อไม่เคยไม่เคยเอาข่าตีจ้ะ เก็บ ทุกเม็ดทุกหน่วย การหลายอยู่ องค์กรฮันเตียป้าเลยยอน
On täällä poiminut aika paljon tuolta puolta.
เดี๋ยว องค์กรฮันเตียป้าเลยยอน
Vähän on. Onko sinulla?
อ๋อ ว่าหัน แกได้เกือบเต็มถังแล้วจ้ะ
Joo.
อ๋อก็ มัวแต่ไล่สุด
On tuosta kerätty tuo mänty, mitä eilen katselin, niin siinä on varmaan ollut useampi vietnamilainen.
เดี๋ยว
Mut saadaan me tästä se ämpäri.
เดี๋ยวเอิกสีอ้ามไป
Ihan hyvä.
นี่จ้ะ แกได้เกือบเต็มถัง
Vähän pienempiä jättää keräämättä.
แล้ว จับต้นไม้อย่างนี้ จ้ะ <laughs> ใบ เอ้ย จับต้นไม้อย่างนี้จ้ะ ชิมก่อนอย่างนี้ <laughs> เสยอย่างนี้จ้ะ มันก็เข่ากระบอก ถ้าแรงๆ หน่วยมันก็แตกจ้ะ ต้องเบาๆ สอบ ถังนี่หก สิบสองลิตรหกโล กระถังนี่ อู้นัก ไอ้ ไว้เอามาให้อีทำงานโรงงานไอ้
Parempaan tuohon alas.
ไปเลยนะ อีทำงานโรงงาน อ่า มะเขือเทศเอาคุมาให้ เดี๋ยวไม่เห็นกล้องเอาลงล่างก่อน นี่เห็นยังเออได้ละ เทโอ้ย เออ โอ้ย
Joo, se on ihan täyskokoinen.
Onko kuusiกิโล
Niin no.
เออเลย
Se on isompi kuin tuo.
อันนี้อาจจะได้ประมาณ เจ็ดโลแหละนี่อันนี้อันนี้หกโลนี่ เต็มคุละ
Se on hyvä kokoinen tuo sinulle, kun se on matalempi.
เดี๋ยวไปเก็บอีกจักหน่อยก่อนนะจ๊ะ ให้มัน หลายๆเจ้าแรก แถมให้เขาอีกคนละโล
Niin lupasitko sinä tällä?
ชิม
Joo. Ei näe mitään, hattu päässä on, joo.
มีคนพากให้เด้อ Kasu lähellä kädet. Ota. Tässä.
Järvi, järvimaisemaakin takana. Joo. No onko jo tarpeeksi?
สมุตะ ได้แล้วจ้ะวันนี้หนึ่งคุ คนละคุกับพระเอก คุละ ห้ากิโล ได้ห้าสิบยูโร อ่า ได้เกือบ สี่ห้ายี่สิบ สองพันอาจอาจจะถังละ ถังละพันหกพันเจ็ดนี่แหละจ้ะนี่คู่หนึ่ง คู่ละพันหกหรือพันเจ็ดนี่จ้ะเอาสามสิบหกคูณด้วยห้าสิบจ้ะก็จะได้ผลลัพธ์ที่ ที่มาเนาะเดี๋ยวอ้อจะคูณขึ้นมาตรงนี้ นี่ตรงนี้เดี๋ยวอ้อจะใส่เข้าไปด้วยว่า คุละเท่าไหร่ อันนี้คือออเดอร์ใน Facebook จ้ะ ถ้าเป็นออเดอร์อ่าลูกค้าประจำอ้อก็ขายสี่สิบ สี่สิบยูโรจ้ะ อันนี้ก็จะแถมให้เขา อาจจะขายปีหน้าอาจจะขายให้เขาสี่สิบก็ได้จ้ะ ก็ ไม่รู้ว่าจะ มีลูกค้าประจำอีกไหม มันก็บอกไม่ได้เด้อจ้ะ ปีหน้าเขาไม่ซื้อเองก็ได้จ้ะเพราะว่าลูกค้าอ้อหายหมดเลย ขายถูกกว่าเขา แต่เขาก็ไม่ซื้อ ยัง งงๆอยู่เลยจ้าว่า <laughs> ขายให้เขาถังละสามห้ามาก่อนสามสิบสามห้าเขาก็ไม่ซื้อ ต้องขายถังละห้าสิบเนาะ คลิปนี้ก็ขอลากันเลยได้จ้า บ๊ายบายทุกคนจ้ะ บ๊ายบาย